อันนี้ร้านขายของเหรอคะ อ๋อ มีอะไรขายบ้างคะลูก เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ร้านขายของ
ถือกล้องมาทำไม
คะ
ถือกล้องมาทำไมล่ะ
อ๋อ ถ่ายชนบทถ่ายได้ไหม
ได้
โอเค ป้าเป็นคนบ้านพุทธิไพศาลไม่ได้ไกลดอกเปาสูคือกันครับ เดี๋ยวมาอุดหนุนแล้วกันนะ
ครับ
เอออุดหนุนบักหลาเนาะอันนี้อหย่างเขาลูก แหม ป้าเป็น
รูปเหรอครับ
ถ่ายได้ไหมไม่ถ่ายก็ออกก็ได้
ถ่ายแค่ของได้
ได้ได้ได้ไม่ออกก็ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
ผมว่าให้ถ่ายหนึ่งรูปก็ได้
ฮะ
ติดผมหนึ่งรูปก็ได้
อ่ะ อันนี้คือ
หึ
ยูทูบเบอร์เขาทำงานแบบตามชนบทเราอ่ะ
อ๋อแบบถ่ายคลิปชนบทว่าเป็นยังไง
ใช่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 อันนี้ไงเรา ก็อันนี้คือ
เห็ดครับ
ป้าจะมาอุดหนุนเรานะ
ครับ
อันนี้อันนึงนะคะ
ครับ
อันนี้ร้านค้าเรามีแค่นี้ใช่ไหม
ครับผม
ขายเท่านี้ใช่ไหมคะ
ครับตอนเช้าขายไปหมด
อ๋อตอนเช้าขายไปหมดแล้ว
เกือบหมดแล้วครับ ครับ
หรือตอนเช้าก็มีแบบเรื่อยๆแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อมีอะไรขายบ้างหมู ร้านค้ามี มีกาแฟมียาสีฟัน มีไข่นะคะไข่ก็มีสองแผงเนาะ มีบะเขือ เจ้าบาทค่ะลูกนี่
น่าจะ10 บาทครับ
10 บาทน่าจะ10 บาทน้องเขาไม่รู้จักราคานี่ด้วย ก็ซื้ออะไรไปอีกอะ
ป้าผมไปนาผมเลยต้องมาเฝ้าร้าน
อ๋อป้าไปนาส่วนนี้มันเสียแล้วนะลูกนี่
ฮะ
เสียแล้วครับ
เสียจริงเหรอ
อ๋อมันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ป้าคิดว่าจะเป็นมะเขือเทศไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะขอโทษทีนะ อันนี้เป็นหม่ำใช่ไหมครับ
ครับ
อันเท่าไหร่นี้
ลูกละ
ลูกกี่บาท ลูกกี่บาท 5 บาทเหรอ
5 บาทมั้งผมจำไม่ได้ละ
5 บาทหรือ10 บาทเอาง่าย
5 บาทมั้ง
ฮะ5 บาทใช่ไหม
ครับ
มันเป็นเนื้อหรือเป็นหมู เป็นไก่ ไม่รู้ <laughs> ว่าค้าไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลยครับ
โอเค ไม่รู้อะไรเลย
ป้าเพิ่งมาให้ขาย
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวป้าซื้อให้นะอันนี้หมดเลยนะ
ครับ
อันนี้คือไม่ได้กินอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
อันนี้อันนึงแล้วก็เห็ดอีกอันนึงนะลูกแล้วก็อะไรอีกอ่ะ ของมีเท่านี้เนาะ มะเขือเทศขายยังไงเนาะนี่
ครับ ขาย
10 บาทป่ะ
ถุงหนึ่ง 10 บาทครับ
ถุงมือ10 บาทนะคะ น้องน่ารักมากเลยพ่อค้าขายนะคะ ถือว่าน่ารักเลยแหละ อันนี้นะ อันนี้เดี๋ยวมาให้10อันนี้10 บาทใช่ไหมครับ
น่า10 บาทครับ
10 บาทแหละ
ได้
นะ อันนี้ค่ะซื้ออันนี้นะลูกเท่าไหร่ครับ น้องเขาไม่ชอบออกกล้องเราตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวผมโทรถามป้าก่อนนะครับผมยังไม่รู้ราคาเห็ด
อ่ะโอเคโอเค โอเคได้ครับ โทรถามป้าก่อน ป้าไปมกเฮ็ดอยู่ลูก
ป้าไปปลูกกล้วยครับ
อ่าป้าไปปลูกกล้วย คือร้านขายของมีเท่านี้นะคะ เมื่อเช้านี้คือว่ามาดามโพก็ผ่านมาทางนี้คือกันนะ ก็เห็นของเท่านี้เหมือนกันค่ะไม่ได้เยอะนะคะ ก็คือว่าเมื่อเช้านี้ไปนานะนามาดามโพอยู่ตรงโน้นเลยนะคะ ก็ไปเอาฟืนเนาะ เราก็ผ่านมาเหมือนกันนะคะ ก็มีประมาณเท่านี้ค่ะ บ้านเรานะคะ พอได้ขายนะคะ ตอนนี้กำลังโทรถามราคากันอยู่นะ ว่าราคาเท่าไหร่กันแน่นะคะ ถามป้า น้องน่ารักมากเลย เนี่ย บรรยากาศนะคะ บ้านเรานะ ตรงนี้มีอะไรขายบ้างดูดิ น้ำแข็งไม่มีเลยน้ำแข็งหมดนะคะ วันนี้
ป้าเอาไปนา
อ๋อป้าไปนานแล้วหมดพังเลย
ครับ
<laughs> สุกใส่ไม่ได้ลง ป้าไปนาเพิ่นวะ โอเคนะคะ เดี๋ยวรอน้องเขาถามราคาป้าก่อนนะ ว่าป้านี่ขายราคาเท่าไหร่ น่าจะมีไก่ย่างด้วยใช่ไหมนะเห็น ถาดไก่ย่างอะลูก เนาะ ขายไก่ย่าง ป้าไม่รับใช่ไหม
ครับ
ไม่รับราคาเท่าไหร่ ปกติขายเท่าไหร่ประมาณราคาเท่านี้ไม่10ก็20 บาทอะที่ป้าเคยซื้ออะ
น่าจะ20มั้ง
ประมาณนั้นแหละ คิดเงินแล้วครับ เท่าไหร่ คิดเงินก่อน โอ้มีเงินอยู่บ่
น่าจะ55
น่าจะ พอค่ะ อันนี้เราก็ซื้ออุดหนุนสินค้าบ้านเรานะคะ อันนี้เมื่อกี้นึกว่ามะเขือเทศบอกว่าเสียแล้วมั้งว่าจะไม่ใช่นะมัมนะคะ คืออะไรยังไม่รู้เลยนะคะคนซื้อ
ยังไม่เคยเจอคนถ่ายคลิปมาที่ร้านเลยครับ
คะ อะไรนะ
ยังไม่เคยเจอคนถ่ายคลิปมาที่ร้านเลย
อันนี้แหละป้าเป็นคนแรกแหละ ขอให้ขายดิบขายดีนะ
ครับ นี่เงินทอนนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ได้เรียบร้อยนะคะ อุดหนุนค่ะทุกคน หนึ่งสอง โอเค ได้แล้วจะไม่รู้จะเอาไปทางไหนนะคะ ได้มาแจกไปนะคะ ได้แล้วค่ะ สินค้าบ้านๆนะคะ บ้านเรา มีของขายแค่นี้นะคะ แต่ละวันนะคะ โอ้ บ้านนี้ก็ไม่มีคนอยู่เลยอะ เป็นบ้านที่ทรงสวยมากเลยนะ บ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคนอยู่มากมายนะคะ ดูค่ะ บ้านแต่ละหลังนี่เนาะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะ นี่บ้านหลังนี้อีก โอ้ เนาะ โอ้ พระเจ้า นี่ก็ทำไว้ ก็ไปทำงานกรุงเทพฯ กรุงไทยแทบทุกที่นะคะ อันนี้บ้านหลังนี้แต่ก่อนก็ขายของนะเนี่ย เขาไม่ได้ขายแล้วนะคะ อันนี้เป็นร้านค้าใหญ่ ดูบ้านหลังนั้นสิทุกคน ไม่มีคนอยู่เลย โอ้ บ้านแต่หลังมีแต่น้องหมาอยู่หนึ่งตัวนะคะ ไม่มีคนอยู่ค่ะทุกคน เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้บ้านหลังนี้อีกนะคะ ดูค่ะทุกคน ป๊าดโธ่ บ้านสวยๆ โอ้ เยอะเหลือเกินอ่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ